สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่งานของดีจังวางนะวันนี้เราจะมาถามสาวๆนะว่าคำโกหกที่ผู้ชายชอบพูดมากที่สุดสำหรับน้องๆเนี่ยคือคำว่าอะไรกันคำโกหกที่เจอบ่อยมากที่สุดคือคำว่าอะไรฮะ
โสดนะจีบได้ โสดนะจีบได้
โอ้แล้วสรุปโสดจริงไหม
โสดค่ะ
แล้วอยากถามว่าคำโกหกที่เจอบ่อยที่สุด คำว่าอะไร
เขารักเธอนะ
โอ้
เขารักเธอนะ
โอ้โหโดนหลอกให้รัก เจ็บจี๊ด คำโกหกที่เจอบ่อยที่สุด ของเราเนี่ยคำว่าอะไร
พี่เลิกกับเมียแล้วนะ พี่เลิกกับเมียแล้วนะ พี่เลิกกับเมียแล้วนะ
โอ้โห มีเมียไม่ว่ามีเวลาให้หนูบ้างก็พอ
ใช่
คำโกหกที่เจอบ่อยมากที่สุดคือคำว่าอะไรครับ
พี่รักหนูนะ พี่รักหนูนะ พี่รักหนูนะ
โอ้ยอยากบอกรักข้างหูตอนที่คำโกหกที่เจอบ่อยมากที่สุดนี่คือคำว่าอะไรครับ
เขาบอกว่าเขาไปเที่ยวกับพี่สาวแต่ว่าที่จริงไปกับแฟน
โอ้โห โอ้โหเจ็บจี๊ด คำโกหกที่เจอบ่อยมากที่สุดเลยเนี่ย คำว่าอะไรครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
และสรุปไอ้ไม่เป็นไรนี่เป็นไรไหม
เป็นค่ะ
โอ้โห คำโกหกที่เจอบ่อยมากที่สุดคำว่าอะไร
เขาบอกว่ารักหนูแค่คนเดียว เขาบอกว่ารักหนูแค่คนเดียว เขาบอกว่ารักหนูแค่คนเดียว
โอ้โหแล้วสรุปมันรักกี่คน
น่าหมายถึงหนูหรือหมายถึง
มึงหรือมันก็ได้เอา
<laughs> ก็หลายคนอยู่
เอานี่ไงนี่ไง คำโกหกที่เจอบ่อยมากที่สุดเลยคือคำว่าอะไรครับ
เขารักเธอคนเดียวนะ เขารักเธอคนเดียวนะ เขารักเธอคนเดียวนะ
โอ้โห เออผู้หญิงน่าจะโดนคำนี้บ่อยนะ คำโกหกที่ เจอบ่อยมากที่สุดเลยคือคำว่าอะไรครับ
เจอพวกหัวเกรียน เจอพวกหัวเกรียน เจอพวกหัวเกรียนค่ะ
พวกหัวเกียร์จะพูดว่าไง
พี่ไปดูทหารใหม่ก่อนนะ
อ่ะสรุปนี่คือเราอมของหลวงเหรอ
อุ้ย อมของหลวงไม่ได้ค่ะผิดกฎหมาย อมของหลวงไม่ได้ค่ะผิดกฎหมาย
อ่ะอ่ะอายโอ